ด้วยว่ามีสายเลือดของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ไหลเวียนอยู่ทั่วพระวรกายกระจัดกระจายไปทั่วทุกอนูทุกรูขุมขนประกอบกับการถูกอุ้มชูเลี้ยงดูเพื่อให้กลายมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นั่นจึงทำให้พระไชยราชาในวัยแค่สิบสี่พรรษาก็สามารถนำทัพอยุธยาประกาศศักดาเหนือทัพล้านนาได้อย่างไร้ข้อกังขา ทว่าในขณะที่ชาวอยุธยาดีใจฉลองชัยชนะกันอยู่นั้นลึกลงไปในพระราชหฤทัยของพระไชยราชากลับยังทรงปรารถนาจะสู้ศึกกับล้านนาอีกสักคราด้วยว่าอันชัยชนะที่ได้มาในครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะสมเด็จพระอัยกาพระรามาธิบดีเจ้าที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังคอยวางแผนสั่งการงานยุทธการด้านต่างๆมาโดยตลอด ดังนั้นหากพระชัยต้องการจะก้าวออกจากเงาของสมเด็จพระอัยกาเพื่อประกาศให้ก้องฟ้าว่าข้านี่ละเว้ย the best พิเศษใส่ไข่ไม่ผักไม่เล็กไม่เนื้อไม่งอกไม่ชิ้นไม่น้ำ
ไม่กินแล้วโว้ย
โดยเจ้าชายน้อยแห่งอยุธยาทรงมุ่งมั่นฝึกฝนและรวบรวมไพร่พลอยู่นานกว่าสองปีและแล้วฤกษ์งามยามดีที่จะกีธาทัพเข้าตีเชียงใหม่ก็มาถึงจนได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่ Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆโบกที่หกสิบห้านี้ภูมิใจเสนอพระไชยราชาราชาผู้ฝึกแต่รบไม่เคยฝึกรักเลยไม่รู้ว่ามันหนักมันหนาแค่ไหน
พุลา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 
โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรทำไมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับมาล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ
ถึงแม้โลโก้จะเปลี่ยนแต่ความเพี้ยนบ้าบอคอพอกของแอดมินยังเหมือนเดิมเด้อ
หลังจบศึกเดบิวต์ของพระชัยที่ศรีสัชนาลัยแม้เจ้าชายน้อยจะทรงได้รับเครดิตในการเป็นผู้พิชิตสงครามครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียวไม่เกี่ยวกับใครทว่าในความเป็นจริงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้แผนยุทธการและการบัญชาการรบที่สุดแสนจะชาญฉลาดของสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าแทบทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เองทันทีที่เสด็จกลับมาถึงราชธานีกรุงศรีอยุธยาพระไชยราชาก็ไม่ลีลาวางท่ารอช้าให้เสียเวลาเวลาแต่อย่างใดทรงมุ่งหน้าเข้าเฝ้าสมเด็จพระอัยกาในทันทีโดยงานนี้สมเด็จพระชัยจำต้องจำใจตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพชรทูลต่อสมเด็จพระอัยกาใจความว่า
เสด็จปู่ขอรับ บัดนี้คงถึงแก่เพลาที่หลานจำต้องทำใจจากจรไปก่อนแล้ว ถึงเกศแก้วพิกุลยี่สุดสีจะลาล้างห่างสิ้นกลิ่นมาลี คงจะอีกหลายปีที่หลานคนนี้ถึงจะมีโอกาสได้กลับมาถวายงานเพื่อเป็นการทดแทนคุณ
ถ้าเอาง่ายๆแบบไม่สมบัติสำนวนชวนให้สับสนและจะต่อตรงพูดลงกลางวงประเด็นเลยแล้วกันนั่นก็คือพระไชยราชาต้องการจะกราบลาเสด็จปู่กลับไปประทับยังเมืองพิษณุโลกด้วยว่าเพราะหากเป็นที่เมืองสองแคว แน่นอนว่าพระอาทิตยวงศ์ผู้เป็นพระราชบิดาที่ไม่ได้ทรงใส่พระทัยเรื่องกิจการงานสงครามจะต้องมอบอำนาจเบ็ดเสร็จในการบริหารจัดการกองทัพให้แก่พระไชยราชาผู้เป็นพระราชโอรสองค์โตอย่างแน่นอนทว่าเพราะอะไรทำไมยังไงที่ทำให้พระชัยในวัย สิบสี่ พรรษาถึงคิดที่อยากจะขึ้นบัญชาการกองทัพถึงขนาดนั้นและที่สำคัญพวกเหล่านักรบผู้กล้าทั้ง ห้าพัน คนที่ถูกขนานนามว่าทัพชัยหายไปไหนซะแล้วก็ถ้าทัพชัยไม่อยู่กับพระชัยมันก็ไม่ใช่ทัพชัยใช่ไหมครับแบบนี้มันก็ไม่เกี่ยวแนว ย้อนกลับไปในตอนที่กองทัพล้านนาตัดสินใจกีทาทัพล่วงล้ำเข้ามาในขอบคันธสีมาอยุธยาด้วยเพราะมีเจตนาหมายมั่นจะเข้าโรมรันห้ำหันเพื่อหักหานยึดเอาทรัพย์ข่มเหงบังคับจับเฉลยชาวเมืองศรีสัชนาลัยแล้วกวาดต้อนกลับเมืองเชียงใหม่กลับไปเป็นทาสไพร่เพื่อใช้แรงงาน โดยด้านสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าแม้พระองค์จะทรงทราบข่าวการรุกรานครั้งนี้ในทันทีจากพวกเหล่าเสือหมอบแมวเป้าที่พระองค์ส่งไปคอยจ่อเฝ้าอยู่บริเวณชายแดนซึ่งตามแผนเผชิญเหตุในการปกป้องอาณาเขตดินแดนประเทศทางตอนเหนือนั้น ทันทีที่มีการล่วงล้ำหรือถูกลุกรานคนที่จะต้องนำทัพเข้าต้านทานเป็นประการด่านแรกนั่นก็คือพระอาทิตยวงศ์ผู้ดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าวังหน้าหรืออุปราชาอยุธยาในเวลานั้นนั่นเอง โดยเจตนาที่แท้จริงของแผนเผชิญเหตุนั้นไม่ใช่ว่าสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าต้องการจะให้กองทัพวังหน้ามีความเก่งกล้าสามารถเข้าพิฆาตเข่นฆ่าศัตรูจนได้รับชัยชนะและขับไล่ข้าศึกกลับไปแต่อย่างใดหากแต่สิ่งที่พระองค์ต้องการจริงๆในเวลานั้นนั่นก็คือการให้ทัพของวังหน้าที่ประจำการอยู่หัวเมืองเอกหรือก็คือเมืองพิษณุโลกยกพลออกมาประจันหน้าข้าศึกเพื่อสู้ถ่วงเวลาอย่างน้อยๆก็ไม่กี่สัปดาห์หรือจนกว่าทัพหลวงจากอยุธยาจะตระเตรียมไพร่พลจนพร้อมสรรพถึงจะสามารถเคลื่อนทัพตามมาสมทบได้ โดยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในสมัยนั้นการเตรียมทัพเพื่อออกรบโดยเฉพาะทัพกษัตริย์หรือทัพหลวงมันจะต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากในการรวบรวมไพร่พลผู้คนตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆซึ่งในอดีตอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือหลายเดือนเลยทีเดียวกว่าที่ทัพหลวงจะพร้อมแต่ด้วยเพราะพระปรีชาของบูรพกษัตราผู้ล่วงลับอย่างสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่พระองค์ได้ทรงแบ่งการปกครองของอาณาจักรออกเป็นสองส่วนคือส่วนพลเรือนและส่วนทหารโดยส่วนพลเรือนจะมีรูปแบบการบริหารในลักษณะจตุสดมหรือเวียงวังคังนา ส่วนทางทหารหากใครเต็มใจเข้ากองทัพก็จะได้รับบัฟตอบแทนเป็นทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นอะไรทำไมก็ว่าไป นั่นจึงทำให้อยุธยาถือเป็นอาณาจักรแรกๆในเบื้องบูรพาทิศที่มีทหารอาชีพประจำการ standby อยู่ตลอดเวลาเผื่อว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นซึ่งก่อนหน้ารัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอยุธยารวมทั้งอาณาจักรต่างๆจะใช้วิธีบังคับกะเกณฑ์ผู้คนมาเป็นทหารเข้ากองทัพก็เฉพาะเวลาที่จะต้องรบหรือทำศึกเพียงเท่านั้น เอาละครับ ทีนี้กลับมาที่พระอาทิตยวงศ์เจ้าวังหน้าผู้ครองเมืองพิษณุโลกในเวลานั้น แม้จะทรงรู้ดีว่าหน้าที่ของพระองค์นั้นก็คือการถ่วงเวลาทัพล้านนาไว้สักครารอจนกว่าทัพพระราชบิดาที่อยู่อยุธยาจะแต่งทัพแล้วเสร็จแล้วยกตามขึ้นมาสมทบ แต่แหมศรีสัชนาลัยเองเขาก็มีกำลังพลอยู่จำนวนหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอละมั้งว่าแล้ววังหน้าจึงตัดสินใจไม่ยกทัพออกจากเมืองพระพิษณุโลกซะอย่างนั้น นั่นจึงทำให้สมเด็จพระรามาธิบดีต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน พระองค์ทรงเรียกรวมเหล่านักรบฝีมือดีที่สุดในเวลานั้น ซึ่งประกอบไปด้วยกองทหารล้อมวังที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลเขตพระราชฐานชั้นใน กองทหารมหาดเล็กราชองครักษ์ รวมทั้งกองทนายเลือกหอกขวากองทนายเลือกหอกซ้าย โดยทั้งหมดที่เอ่ยมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดนักรบอีกทีหนึ่ง ซึ่งพอมารวมกันแล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็นกองรบพิเศษที่มีกำลังพลเกินกว่า สามพัน คนดีๆนี่เอง และเมื่อบวกกับกองทหารทั่วไปอีกนิดหน่อย นั่นจึงทำให้กองรบกองนี้มีจำนวนมากถึง ห้าพัน คน โดยสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าได้มอบหมายคำสั่งยุทธการให้กองรบกองนี้ โดยให้ทั้งหมดแต่งกายคล้ายหน่วยทหารทั่วไปของกองทัพอยุธยา อันหนึ่งเพื่อเป็นการพรางสายตาและทำให้ข้าศึกชะล่าใจ จากนั้นให้ทั้งหมดเล็งยกทัพขึ้นไปสกัดทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ที่เมืองศรีสัชนาลัยให้เร็วที่สุด โดยในการนี้ให้ทำทีไปว่าผู้ที่นำทัพมานั้นคือพระชัยราชาผู้เป็นพระราชนัดดา ซึ่งหากยังจำกันได้แผนการรบเพิ่มบารมีในครั้งนี้ก็จะคล้ายๆกับตอนที่พระเจ้าอู่ทองทรงส่งพระราเมศวรผู้เป็นพระราชโอรสให้ยกทัพไปตีเมืองนครธมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าแผนการครั้งนั้นมันล้มเหลวเปลวไม่เป็นท่าทว่าผิดกับครั้งนี้ที่ประสบความสำเร็จถล่มทลายดังที่ได้เล่าไปแล้วในเล่าเพียวๆบวกที่หกสิบห้าก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่ทำให้พระชัยราชาไม่ถูกใจไม่กดไลค์กดแชร์ให้แก่ชัยชนะในครั้งนี้ นั่นก็ด้วยว่านักรบเกือบทั้งหมดนั่นคือแก้วทหารกล้าคู่บารมีของสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้า อีกทั้งพวกเขายังรับคำสั่งโดยตรงจากองค์พระมหากษัตริย์เพียงเท่านั้น ซึ่งจริงอยู่ว่าพวกเขาจะยอมสู้ตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องพระชัย หากนั่นมันคือคำสั่งของผู้เป็นนาย แค่นายบอกมาว่าต้องการสิ่งใด พวกเขาก็พร้อมจะหาให้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ซึ่งในกรณีของพระชัยก็จะประมาณว่าไม่ได้รับความเคารพยำเกรงเท่าที่ควรจากนักรบบางคน โดยเฉพาะพวกที่แก่แต่เก๋า ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยว่าตัวของพระชัยนั้นทรงวิ่งเล่นอยู่ในกองทัพมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหัวเล็กเท่ากำปั้น ดังนั้นหากต้องการจะมีนักรบคู่พระทัยที่แค่มองตาก็รู้ใจถึงไหนถึงกัน พระชัยจะต้องสร้างคนเหล่านั้นขึ้นมาด้วยตัวพระองค์เอง แต่จู่ๆจะเดินเข้ามาบอกปู่ปู่หนูหนูอยากได้กองทัพ ดีไม่ดีปู่จะหวดเข้ามาเพราะให้นะสิ นี่เองจึงทำให้พระชัยราชาจึงจำใจต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพชรทูลสมเด็จพระอัยกาว่าจะขอลากลับไปช่วยงานพระราชบิดาที่พิษณุโลก ด้านสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าที่ทรงผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านสมุทรมีเหรอว่าจะดูไม่ออกว่าหลานรักของพระองค์ต้องการสิ่งใด โดยทรงคิดล่วงหน้ามานานแล้วเรื่องที่จะจัดตั้งกองทัพสายเลือดใหม่ให้พระชัยเป็นผู้รับผิดชอบดูแลด้วยว่าเหล่าแก้วทหารกล้าหลายๆคนของพระองค์ในปัจจุบันแม้จะมีฝีมือที่ร้ายกาจอยากจะหาใครมาต่อกรด้วยทว่าทุกคนก็ต้องเฒ่าชะแลแก่ชราร่วงโรยไปตามอายุไขเฉกเช่นเดียวกันกับตัวของพระองค์ ดังนั้นพระชัยที่จะเติบใหญ่เป็นพระราชาในวันหน้าจึงจำต้องมีเหล่าทหารกล้าไว้ไล่เลี่ยกันคอยถวายงานรับใช้พระองค์อย่างใกล้ชิดแต่ด้วยว่าก่อนหน้านี้พระชัยนั้นยังเยาว์ชันษานักบวกกับประสบการณ์รบเท่ากับศูนย์ดังนั้นคนดีๆที่ไหนกันจะเต็มใจถูกเกณฑ์เข้ากองทัพเพื่อรับใช้เด็กอายุเพียงสิบกว่าขวบ กระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่กองทัพล้านนายกพลมารุกรานเข้าโจมตีเมืองศรีสัชนาลัยสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าจึงเห็นเป็นโอกาสที่จะใช้จังหวะนี้สร้างเสริมบารมีให้แก่พระชัยราชาผู้เป็นพระราชนัดดาสุดที่รักซึ่งเรื่องราวก็เป็นอย่างที่เล่าไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ โดยหลังจบศึกกับล้านนาที่เมืองศรีสัชนาลัยแม้พระบารมีของพระชัยราชาจะยังไม่พอกพูนถึงขั้นที่พระจักรพรรดิราชทว่าเพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พระองค์ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของกองทัพอยุธยาโดยไร้ข้อกังขาซึ่งพอได้ฟังคำชี้แจงแถลงไขจากสมเด็จพระอัยกาพระชัยราชาจึงตัดสินพระทัยประทับอยู่ที่อยุธยาต่อไป จากนั้นสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าจึงทรงโปรดให้เหล่าเสนามหาอมาตย์ทำการจัดระเบียบกองทัพและจัดทำบัญชีกำลังพลขึ้นเป็นครั้งแรกก่อนจะทรงกำหนดให้ไพร่ที่เป็นเพศชายอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องเข้ารับการฝึกฝนเพื่อเป็นทหารโดยมีระยะเวลากำหนดไว้สองปีซึ่งทหารกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าไพร่สมและพอเมื่ออายุครบ ยี่สิบ หากใครต้องการที่จะสังกัดกองทัพต่อไปหรือที่เรียกว่าทหารกองประจำการก็สามารถสมัครเข้ารับราชการต่อได้เลยโดยคนกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าไพร่หลวง ส่วนใครที่ข้ออ้างเยอะนู่นนี่นั่นหรือมีอันที่ทำให้ไม่สามารถมาเข้ารับการเกณฑ์ทหารได้คนกลุ่มนี้ก็จะต้องมีของมาให้กับทางราชการเป็นการชดเชยซึ่งพวกเขาจะถูกเรียกว่าไพร่ส่วยโดยในการนี้ได้มีการตั้งกรมพระสุรัสวดีขึ้นมาทำหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลบัญชีกำลังพลทั้งสิ้นทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนลดปลดย้ายอะไรทำไมทั้งสิ้นโดยการเกณฑ์ทหารในเขตมณฑลราชธานีนั้นจะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของพระราชสุภาวดีผู้เป็นเจ้ากรมซึ่งก็จะมีผู้ช่วยแยกออกเป็นเจ้ากรมซ้ายเจ้ากรมขวาอีกทีเพื่อทำหน้าที่ในการเกณฑ์คนจากหัวเมืองเหนือและจากหัวเมืองทางใต้โดยในการนี้พระชัยราชาได้ทำการฝึกฝนทหารใหม่อย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นยังได้ทรงแต่งตำราพิชัยสงครามขึ้นมาด้วยตัวพระองค์เองเพื่อใช้ในการฝึกทหารอีกด้วยซึ่งว่ากันว่าตำราพิชัยสงครามเล่มที่พระชัยราชาเขียนขึ้นมานี้ต่อไปในภายหน้าอันไม่ไกลไม่ไกลจะกลายเป็นองค์ความรู้สำคัญที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงใช้เวลาศึกษาจนแตกฉานและเจนจบทุกกระบวนรบซึ่งก็จะทำให้พระองค์สามารถสยบศัตรูคู่อริได้ในทุกศึกสมรภูมินั่นเอง กลับมาที่พระไชยราชา โดยหลังจากทรงใช้เวลาไปเกือบสามปีในการฝึกฝนเคี่ยวเข็นกำลังไพร่พลอย่างหนักในที่สุดทัพชัยของพระชัยก็เข้าป่าฟาร์มเวลจนดาวเต็มเวลตันไอเทม full option พร้อมจะยกพลไปมันได้ทั่วราชอาณาจักรซึ่งอาณาจักรที่โชคดีโดนทัพชัยเข้าโจมตีเป็นที่แรกนั่นก็คืออาณาจักรล้านนานั่นเอง โดยทัพชัยภายใต้การนำของพระไชยราชาได้เคลื่อนพลมุ่งขึ้นสู่ทิศอุดรผ่านทางจังหวัดตากก็จะทำการเข้าโจมตีเมืองลำพูนเป็นที่แรก ไม่นานลำพูนก็แตกพระชัยไม่รอช้านำกำลังเข้าโอบล้อมเมืองเชียงใหม่ในทันทีทว่าพระเจ้าเชียงใหม่ก็หาใช่ขนมกรุบที่พระไชยราชาจะยกทัพขึ้นมาบดขยี้เมื่อไหร่ก็ได้ทันทีที่ได้ข่าวการมาของทัพชัยพระเจ้าเชียงใหม่ก็สั่งให้กองทัพของพระองค์ทำการรวบรวมไพร่พลตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ให้พร้อมสรรพเพื่อรอรับการมาเยือนของกองทัพอยุธยาโดยการต่อสู้ระหว่างเหลนของผู้เป็นใหญ่ในสามโลกยกที่สองนี้ดำเนินต่อเนื่องยาวนานกว่าสามเดือนและเนื่องจากเคยพลาดท่าเพราะความประมาทรอบนี้พระเจ้าเชียงใหม่จึงทำการรบอย่างรัดกุมโดยจะไม่ยกพลออกมาสู้กับทัพชัยอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าโดยเด็ดขาด เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นแผนตีหัวเข้าบ้านไม่ยอมยกพลออกมาปะทะซึ่งซึ่งหน้าเพื่อจะตัดสินให้รู้ผลแพ้ชนะสุดท้ายพระชัยที่ตีได้เมืองลำพูนมาลองท้องไว้แล้วก่อนหน้านี้จึงตัดสินใจนำทัพชัยกลับอยุธยา ด้านพระเจ้าเชียงใหม่ที่รู้ว่าตอนนี้ไร้ทัพของพระชัยก็ตื่นมาด้วยความสดใสทว่าไม่ทันไรกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนากลับได้รับข่าวร้ายเหมือนโดนศอกสับจนเกือบจะหลับไปกลางอากาศโดยว่าตอนที่พระชัยถอนทัพกลับนั้นพวกเขาไม่ได้กลับในทางที่มาหากแต่ทันทีที่ถอนทัพออกจากเชียงใหม่พระชัยก็นำทัพชัยเข้าโจมตีเมืองลำปางต่อแทบจะทันทีด้วยการนี้ทัพของพระชัยราชาก็สามารถหักเอาเมืองลำปางมาได้โดยง่ายและด้วยว่าลำปางนั้นเป็นเมืองใหญ่ซึ่งรองจากเมืองเชียงใหม่ของอาณาจักรล้านนาเพียงเท่านั้นเองนั่นจึงทำให้กองทัพอยุธยาสามารถยึดทรัพย์จับเชลยได้เป็นจำนวนมากโดยชัยชนะในครั้งนี้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของพระชัยราชาแผ่สะพัดกระจรกระจายออกไปไกลยิ่งกว่าเดิมด้วยความเก่งกาจของพระชัยราชานั้นแน่นอนว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือชาวอาณาจักรล้านนานั่นเองโดยพวกเราจะเห็นได้จากในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยที่พระชัยราชาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากชาวเมืองเชียงใหม่ซึ่งรายละเอียดว่าเกิดอะไรทำไมยังไงขึ้นนั้นเอาไว้ยังไงคุณผู้ชมก็ติดตามในเล่าเพียวๆโบกหน้านะครับ โดยหลังจากยึดทรัพย์จับเชลยที่เมืองลำปางเสร็จพระชัยราชาก็เคลื่อนทัพกลับอยุธยาลงมาทางพิษณุโลกเจตนาก็เพื่อนำสินสงครามที่ยึดมาได้นั้นมาฝากพระราชบิดานั่นเองโดยในช่วงพักทัพอยู่ที่พิษณุโลกพระชัยราชาในวัยสิบหกย่างสิบเจ็ดพรรษาก็ได้พบรักกับองค์หญิงจิตราวดีซึ่งมีศักดิ์เป็นธิดาของเจ้านายเชื้อสายพระร่วงโดยจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้เสกสมรสกัน ดังนั้นแอดมินจึงจะขออนุญาตตัดจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ว่าตกลงใครเป็นลูกใครเหล่าเต้ามาแต่เด้าแดนใดอะไรทำไมยังไงกันของสี่คิงนั้นอันที่จริงในฐานะของติ่งหนังเรื่องสุริโยไทยแอดมินก็เถียงกับตัวเองอยู่นานพอสมควรแต่ด้วยว่าอะไรนู่นนี่นั่นรวมกันหลายๆอย่างก็เลยทำให้สุดท้ายแอดมินตัดสินใจเล่าออกมาในเส้นเรื่องแบบนี้ซึ่งอาจจะสร้างความไม่พอใจหรือความสงสัยให้แก่ใครหลายๆคนยังไงแอดมินก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโปรดเสพคลิปของเซ่เหว่ Channel เพื่อเพิ่มความบันเทิงให้แก่ตัวเองเท่านั้นเด้อห้ามนำข้อมูลดังต่อไปนี้ไปใช้ซื้อก๋วยเตี๋ยวโดยเด็ดขาดเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไม่เตือน และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดเล่าเพียวๆโบกต่อไปสุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับและสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าถึงจะไม่บ้าจะไม่เมาแอดก็จะกลับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ความจริงเชียงใหม่จะต้องทันถูกตอบสนองเป็นเท่าทวี
อย่างไรเสีย มหาเทวี ก็ย่อมเล็งเห็นล้านช้างดีกว่าอยุธยา
พูดถึงบังอาจลวงเราดั่งทารก เพียงเรายกพลกลับยังมีรับแดนล้านนา พนางก็แปลพักไปสวามิภักดิ์ล้านช้างอยุธยาเราจะตอบแทนล้านนา ให้สาสมกับการทุรยศในครั้งนี้